กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนประชาชนหลายพื้นที่ของไทยเตรียมพร้อมรับสถานการณ์พายุดีเปรสชันบริเวณอ่าวเบงกอลคาดว่าเคลื่อนเข้าขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเมียนมาในวันนี้ส่งผลให้ภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้มีปริมาณฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักถึงหนักมากที่อาจเกิดขึ้นส่วนพื้นที่ภาคใต้คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้นคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรเรือเล็กควรงดออกจากฝั่ง ขณะที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีกำชับสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือสทนช.และกระทรวงมหาดไทยประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมรับสถานการณ์พายุดีเปรสชันพร้อมย้ำให้ฝ่ายปกครองในพื้นที่ให้ความสำคัญกับแผนและมาตรการเฝ้าระวังป้องกันการแจ้งเตือนในพื้นที่รวมทั้งเตรียมพร้อมให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบอย่างเร่งด่วนโดยเฉพาะพื้นที่เสี่ยงเพื่อลดความเสียหายและดูแลความปลอดภัยของประชาชน ด้านกรมชลประทานสั่งโครงการชลประทานในพื้นที่ต่างๆพร้อมรับน้ำหลากนายประพิษจันมาอธิบดีกรมชลประทานเปิดเผยว่าเพื่อเฝ้าระวังและรับกับสภาวะฝนตกหนักถึงหนักมากรวมทั้งสถานการณ์น้ำหลากได้เน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่บริหารจัดการน้ำในอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่และอ่างเก็บน้ำขนาดกลางให้อยู่ในเกณฑ์ควบคุมพร้อมทั้งปรับการระบายน้ำให้เหมาะสมและสอดคล้องตามประกาศของกองอำนวยการน้ำแห่งชาติตลอดจนติดตามและตรวจสอบอาคารชลประทานให้มีสภาพพร้อมใช้งานที่สำคัญให้บูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่เตรียมพร้อมรับสถานการณ์และจัดเตรียมเครื่องจักรเครื่องมือเพื่อช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยได้ทันท่วงที เช่นเดียวกับนายอธิรัฐรัตนเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมสั่งการให้กรมเจ้าท่าโดยสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคและสาขาและสำนักงานพัฒนาและบำรุงรักษาทางน้ำทุกพื้นที่ทั่วประเทศเฝ้าติดตามสถานการณ์และข่าวพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดพร้อมเตรียมเจ้าหน้าที่รถเรือและอุปกรณ์การช่วยเหลือผู้ประสบภัยเพื่อช่วยเหลือประชาชนได้ทันทีกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินในพื้นที่ หากประชาชนพบเหตุความไม่ปลอดภัยทางน้ำแจ้งได้ที่สำนักงานเจ้าท่าในพื้นที่หรือที่สายด่วน หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เอกวิน กากะนิก รายงาน